่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายและพยคาววจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่านเรื่องอาราหัตเรื่องของพระอาราหันต์คือปฏิบัติท,ที่ทำบุคคลให้เป็นพระสะานาคามีได้ผ่านมาแล้ว <c oughs> ท่านจะเห็นว่าในด้านเขาสุขวิปัสสโก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิเพราะว่าสายสุขวิปัสสโกไม่ใช่ว่าท่านท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป <c oughs> ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทำลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นพระอนาคามีก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือการมาชันทะกับปฏิฆะฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยเฉพาะและเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์คงสมถะมากทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงการยับยั้งกิเลสสมถะมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระง,งับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเพลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่เรียกคาว่าพิจารณาที่เรียกคาว่าวิปัสสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจารณาก็เห็นว่าเจ้ากรรมชันทะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก แล้วเราจะทำลายทุกได้ยังไงก็พราะมักไปเครื่องปฏิบัติได้กับศีลสมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการมาฉันทะเริ่มน่ายเขอาสมถะภาวนาเราก็หาทางหลีกเสียได้เอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าการของการมาฉันทะทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจ สิ่งสุกบรอกว่าเป็นของดีก็เพระความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไปยึดกําลังใจดีเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสุกบรอกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่อย่างนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอนวุว่าเราก็ว่ากันทั้งสมถะวิปัสนาล้วนเข้าควบกันไป นี่กล่าวกันว่าพระสุขวิปัสสโกมีวิปัสะนาญาณลวนนั้นไม่จริงต้องมีอารมณ์สมถาปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสะนาญาณเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนําท่านเท่านั้น เมื่อการปฏิบัติแต่ละท่านใจเหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคลเป็นได้เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสําหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตผลหรือว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอนาคาัมสำหรับท่านที่ผ่านพระอนาคามีมาแล้ว ถ้านาคามีผลผ่านมาแล้วกิจที่จะต้องทําต่อไปที่กําลังทําอยู่ขนาดนี้ถ้าเรียกว่าอารหัตมรรคกําลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผลเรียกว่าขนหนทางของพระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอรหันต์นั่นเอง <c oughs> อรหัตมรรคอัตม,มาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่ายัางไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่าแท่งเข้าใจง่ายๆดีกว่านี่เมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทำไหนก็ต้องนอนตาปิดป,ปริป ช้างนอนนี่ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษงวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสำหรับผู้บุคคลผู้เข้าไปใกล้อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของช้างแล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียให้หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหว ใจคงช้างอย่างคิดวงของช้างจะทางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องของช้างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ที่ความเป็นสุขด้วยกำลังจิตที่มีอยู่กิเลสที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิพพานบนนั้น ก็ชื่อว่ามีความสุขพอดังนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไละยุงกิเลสต่อไปนี้สำหรับอนหัตตมักที่กำลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนัตตผลทางสายนี้ไม่มีช้างทางทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้ มีแต่สัตว์เล็กนั่นก็คือยุงบั้งเหลือบบัางเล่นบ้างไล้บัางอย่างนี้เป็นต้นแล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินเทียเล็กเทียน้อยเพราะถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพระอนาคามียังเผลอมันดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จพระจินสีท่านเรียกว่าอะไร ต้งเรียกว่าหนึ่งรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานสองอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรูปฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างอุตจักระมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้างอาวิชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทาจารหรือยังไงรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุตจาอรอารมณ์ฟุ้งนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่เล้วจับพดแดงมดแดงทียตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวเราทำยังไงเราก็ใช้มุงคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมุงอันนี้ไม่ได้คลุมเราไปคลุมยุงคลุมมดคลุมเลงคลุมไหลังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชานี่ก็มานั่งคำอวิชาว่าไออวิชานี่คืออะไร <c oughs> ต้องดูวิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่หรือแปลว่าไม่รู้ในตอนนี้บางทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วรัต์ี่เกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเดียวขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวปรัดแทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว แค่คืนไล่จับยุงเทียตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุมใมส้หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมใส้หมดคลุมแล้วกักให้มันตายอยู่ที่นั่นถ้าคุมเขาไม่ได้ก็คลุมเราทำอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสมผัสการมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคลุมให้หมดนี่คลุมได้สําหรับสิ่งที่มันจะมาทําลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทําลายคนอื่นทําลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทาลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือป้องกันใช้กระสวมตัวเราให้สิ้นซาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้คือจะอยุงเล่นไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้ก็อันนี้ก็ได้แก่อริยสัจส,สี่นี่มาดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในคันทวักไม่พระไตรปิฎกท่านบอกว่าอาวิชาก็ได้แก่ความมีฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูปประชานอรูปประชานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในอารมณ์ฟุ้งที่อยากจะคิดต้องรียกนอดรอยไปนิดหน่อยฟุ้งในตัวนี้ของด้านพระนาคามีฟุ้งในด้านกุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูปประชานดีอรูปประชานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ่งคิดว่าเราเป็นแค่นาคามีก็พอใจยังไงยังไงเราเป็นประเท,ทวด,ดาหรือว่าเป็นพรหมล้วก็มีความสุขและเรานิผพานบนนั้นนี่ฉันทากับราคาในสองรายการนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความทุกข์คือทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นทุกหยาบด้ยวยกับทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรือว่าทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสกิทาคามีและทุกเนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีในเห็น เป็นนว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นพวนนี้ก็ทําลายเราแย่เหมือนกันนี่เวลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมสสุคตทรงตรัสว่ารูปวพระเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกขของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์รอบด้านเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจที่ะพึงทำยังจะต้องทำต่อไปอีกเทวดาหรือพรหมจะมีความสุขในด้านในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจทีตท่ต้องทำจ้องต้องมี คือใจต้องไปนั่งฝึกเป็นนั่งผลเพื่อทําจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็ยังทุกขจิตยังไม่จบแต่หากว่าอารมณ์ของมานะการถือตัวถือตนว,ว,ว่าตัวว่าเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคามีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์โปร่งใสมันยังมีอยู่ กิจอ,อย่างอื่นยังจะต้องทำยังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุง้งคิดคุกมไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีก็ดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโสนดาส,าสกิธาคาหรือปุตชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาตั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กรรมใหญ่ใดๆอกุศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุขให้ก็ลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทำเส้หมดไปเลยมาสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปเสียเลยตัดไปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งพอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันละเอียดละออมันก็ไม่เคยประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์ขุนโมจะบ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็ย่าขอรวบไร้กันสันส้นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็เป็นซูเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเสียด้วยส,ยสบายๆวิ่งแบบเรียบเรียบ คนเป็นพระนาคามีถ้าทำลีลายจะเข้าถึงความผันไม่มีอะไรยากนิว่ากันตามแบบมองเห็นชัดเมื่อกิเลสตัวเล็กๆทำไมแ้ะปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌชานะรูปฌชานมานะการถือตัวถือตนอุตจมีอารมณ์พุ่งไม่คิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นอันว่ารวบรักกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในอวิชชาที่เห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าทั้งสุขทั้งที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบรายการให้เข้าถึงจุด ให้เกณฑ์ประหัตประหารเสียทันทีความจริงบาร,รมีสิบประการสำหรับพระรหันนี้ก็รู้สึกว่ามีความเข้มขน้นใจหนักหน่วงจริงๆสัสจธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคะคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำว่าเสียเราไม่มีการใช้คำสละตัวนี้เราใช้คำว่าละเลยทีเดียวะละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือต,อตนเห็นว่าใส่กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งสั้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุขนี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียทิศว่าอัตภาพร่างกายได้กรูปเวทนาสัญญาสังขารนิยาน อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงไทยตัวละคือทานสบารมีตัวนี้พอแล้วละในแค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขคนที่สุดก็เป็นอรหันต์ได้สําหรับด้านศีลบารมีเขา,ราอารหันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดละออกเคร่งครัด มัติยัตยไม่ทําลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แค่ประโสดาเขาก็ทําได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วถึงใช้เนคขมะเป็นนักบวชกนจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวาสอารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เหือแห้งไปกามาชันทะไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาทไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมมะของพระอนาคามีและเนคขมมะพระอรหันนี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปตัดวิชานั้นมีเต็มที่พระอรหัน์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพราะอรเพพรอยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอาหารหันต์เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรๆเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสําหรับวิทยะความภาคเพียนนี่ก็เพียนไล่ยุงจับยุงทุลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อไม่มีไม่มีมีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องคันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกันชนกับการต่างๆที่เป็นที่ ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยเฉยเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็ไม่มีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะกินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าการไข้ข้ออย่างใดเกิดมาท่านเฉยเฉย คติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันเศริยะก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆเพราะอารมณ์มันเป็นปกติสมมติว่าเดินไปนี่แดดมันร้อนจะไม่ต้องนั่งอดทนตัดกําลังใจอดกลั้นว่าเราอะทนกันแห่งความร้อนในสําหรับพระอ,อริยเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นคติแห่งอารมณ์ละเอียดสาจจกความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเด็ดอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปไปชันและรูปไปชันเป็นต้นเป็นของไม่ดีเป็น,เป,นเป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่ฝ่ายคลอนสำหรับเมตตาของพระราหน,นี้ปรากฏว่า เป็นอัปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการสงเคราะห์เขาให้เป็นสุขอุเบกขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างเพราะมันมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์คือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไรถ้าโดยมากท่านที่เป็นอนาคามมีก็ดีท่านที่เป็นอรหันต์ก็ดีย่ไม่มีความยินดีในโลก,กีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏนี่ก็อยู่ในความอึดอัดน,น้่ก็อยู่ในความลำคาญถ้าพูดถึงอารมณ์ เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นพกุกมันเป็นของสปกปรกนี่พูดอย่างภาษาชาวบ้านแด้พูดอย่างภาษาที่ภาษา,ษาดีบทท่านพูดกับพระว่าการอยู่ของเราในะอยู่ี่ความอึดอัดอยู่ในความเบื่อหน่ายแต่ว่ากําลังใจของพระหันถือว,ว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็นหาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหาได้มีได้ฉะนั้นพระอรหันต์จะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะโนนอนในที่มุงที่บังก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุขเป็นอันว่าการที่จะไล่ยุงจะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระอรหรันต เรามองมามองดูบารมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือทานบารมีที่เราเรียกกันว่าจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สดุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเสีตัวเดียวด้วยละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละน,นเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระละหันอารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูปฌชาญคือบ้านในรูปฌชาญหรือบ้านในอรูปฌชาญยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรคนนี้เป็นต้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยเจา้าคนนี้เป็นพระอริยเจา้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้เมีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอหรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปฌานอารูปฌานเห็นว่าเป็นของดีรือมานะอุตจักโรตามอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอรหันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทตบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเส็นแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วายะพูดให้ทุกท่านเป็นอราหันต์ได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน สำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาวงคุณสมบูรณ์คุณผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมบราชชนดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายจงบรรลุทำนั้นโดยฉับพลันเถอดสวัสดี